ตลาดทองคำร่วงหนักเงินทุนไหลเข้าตลาดหุ้นโลก หุ้นไทยหลังสงกรานต์กับโอกาสทะยานทำนิวไฮตามโซน ที ไอ พี ทองคำถูกกดดันหนักข่าวไซปรัสขายทอง เฟดอาจหยุด คิว อี
สวัสดีปีใหม่ไทยครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ พบกับรายการ
ครับ ไปมาไปไหน
รู้ก่อนรวยกว่านะคะ
รู้ก่อนรวยกว่า
อยู่กับเราสองคนนะคะอาจารย์ณัฐวุฒิและก็ดิฉันชนิดานะคะอาจารย์คะ
ครับ เป็นไงคุณเรียว
ยัง อยู่ในบรรยากาศสงกรานต์นะควันหลงเราก็
นี่เพิ่งจะมาหมาดๆเลยนะเออไปไปไหนมาไปไหนมา
อ่าถูกต้องค่ะแหมจริงๆนี่มาจากสีลมเลยนะคะก็ปะแป้งมาแล้วก็มาเข้ารายการเลยอาจารย์นะคะ
ไป ฮะ ผมนี่เพิ่งลงจากเครื่องมาไปขอนแก่นมาฮะ
อ๋อ ค่ะ
ถนนข้าวเหนียวฮะ
โอ้โห นะคะ
ก็ไม่แพ้สีลมครับคนเยอะจริงๆแต่ว่ากำลังเล่นกันอยู่เพลินนะฮะข้าวเหนียวฮะน้ำน้ำจากไหนมาไม่รู้ครับโครมใหญ่เลยครับหันไปบนฟ้าครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
เทวดาให้มาครับมาเต็ม
โอ้ฝนตกกันนะคะในช่วงระยะเวลานี้นะคะก็เรียกว่าชุ่มฉ่ำกันไปนะคะในเทศกาลสงกรานต์นะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าการลงทุนในตอนนี้จะชุ่มฉ่ำหรือเปล่าโดยเฉพาะตลาดทองคำนะคะ
ใช่ครับ อ่า ครับ ครับ โอ้หนักฮะ
ค่ะ
ลงมาหนักแต่อย่างนี้ก็นั่นเดียวถ้าติดตามรายการรู้ก่อนรวยกว่าของเรานะครับโดยเฉพาะจากทางคุณหมอกิจรัตน์แล้วก็คุณก๊อฟณัฐพงศ์
ค่ะ ค่ะ
ของทาง เอ็น ที เอส เนี่ยบอกแนะนำว่าจะลงเนี่ยนะครับมาตั้งแต่ประมาณปลายเดือนมกราคมตอนนั้นที่ผมจำได้เนี่ยทองคำอยู่แถวพันเจ็ดร้อยเหรียญนะฮะ
ค่ะ อืม
แล้วก็อยู่ในทางว่าจะลงแล้วก็ให้ขายให้ช็อตอย่าช้อนอย่าซื้อเนี่ยมาอย่างต่อเนื่องทุกวันจน
ค่ะ
แทบจะเรียกได้ว่าฝังลงไปในหัวของท่านผู้ชมรายการเราแล้ว
อืม
ท่านผู้ชมรายการรู้ก่อนรวยกว่าของเราถ้าทำตามคำแนะนำในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
ไม่ติดทองเผลอๆที่ไม่ได้เผลอๆก็คือถ้าทำตามเนี่ยรวยในที่ทางขาลงไปแล้วด้วยครับ
อ๋อ ค่ะ โอ้ใช่นะคะก็อย่าลืมเพราะว่าเรื่องของการลงทุนในตลาดล่วงหน้าหรือว่าฟิวเจอร์เนี่ยนะคะคือทำกำไรได้ทั้งขาขึ้นแล้วก็ขาลงแต่ว่าเรื่องของกลยุทธ์ต่างๆนี่ต้องปรับเปลี่ยนกันหน่อยนะคะ
ครับ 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 ฮะ อืม ถูกต้อง ครับ ครับ ใช่ครับก็โดยเฉพาะในรายการเราก็ถือได้ว่าพา
ค่ะ
expert เนี่ย
อืม
ในทุกวงการเนี่ยมาอยู่ตรงนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทองคำคุณหมอกิจรัตน์นะครับทีเฟกตราสารอนุพันธ์ของคุณก๊อฟณัฐพงศ์แล้วก็ในส่วนของทางด้านหุ้นนี่ก็หลายๆท่านเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณสมพงษ์เบญจเทวานันท์คุณสุเชษฐ์สุขแท้คุณฉุยทวีรัตน์มัทวีวงศ์คุณชอโชติวงศ์ผมณัฐวุฒิ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รุ่งวงศ์นะฮะแล้วก็พิธีกรมืออาชีพคุณเหมียวค
ค่ะ โอ้โหุ
ณเจี๊ยบ
มีคุณเจี๊ยบด้วยนะคะอีกท่านหนึ่ง
ก็ติดตามรายการของเราแล้วก็ตามสโลแกนที่ว่านะครับรู้ก่อนรวยกว่า
ค่ะ ใช่แล้วนะคะก็เตรียมพร้อมแล้วกันนะคะก่อนที่จะมีการลงทุนอีกครั้ง
ครับ ใช่ครับ ครับ
ในสัปดาห์นี้แหละค่ะสามวันทำการที่เหลือนะคะก็เปิดมาหุ้นทั่วโลกนะคะตอนนี้ก็กำกับตาวันนี้ก็เปิดมาเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ครับ อืม เออชาวบ้านร้านช่องเปิดกันปกตินะฮะไม่มีตลาดไหนหยุดสงกรานต์ครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่เหมือนช่วงอีสเตอร์หรือว่าช่วง
ตรุษจีนต่างๆอ่า
Good Friday ที่ผ่านมาตั้งแต่จีนเนี่ยเขาจะหยุดกัน
ค่ะหยุดยาว
ของเราก็กลายเป็นว่าหยุดตลาดเนี่ยแต่ผมไม่แน่ใจว่าตลาดของทางลาวของเวียงจันทน์นี่หยุดหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็มีสงกรานต์เหมือนเราเนี่ยนะครับ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นในช่วงวันสองวันที่ผ่านมาก็คือทองคำเนี่ยร่วงนะครับหลุดระดับแนวรับทางเทคนิคและก็ทางด้านจิตวิทยาบริเวณผ่านห้าร้อยเหรียญกำลังมาแล้วก็เมื่อวาน เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยหลุดระดับ หนึ่งพันห้าร้อยเหรียญนะครับลงมาแถวบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเหรียญนะมาวันนี้นี่ร่วงต่อคุณน้องเดี่ยวท่านผู้ชมนะครับลงไปลึกถึง หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก เหรียญนะฮะแต่ว่าแถว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า
อืม
นะฮะ
ค่ะ
ก่อนที่จะกระเตื้องมานิดนึงเวลานี้ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เหรียญนะ
ค่ะ
เรื่องราวรายละเอียดเนี่ยเดี๋ยวช่วงสองช่วง Go Today ฟังจากหมอเกตเลยนะฮะ
ค่ะ
หมอเกตชลัดเนี่ย แต่ระหว่างนี้เนี่ยพาพนักงานของบริษัท เอ็ม ที เอส Go ไปพักผ่อนนะฮะเที่ยวสงกรานต์ไกลนิดนึง
อ๋อ ค่ะ ไปยังต่างประเทศญี่ปุ่นนะคะ
นะฮะ ญี่ปุ่นเลยทีเดียว แต่ยังติดตามแล้วก็สดๆมารายการเราเช่นเคย
ค่ะ
ผลกระทบต่อตลาดหุ้นเป็นยังไงในเรื่องของทองคำที่ร่วงลงมาคุณน้องเดี่ยวคงจะจำได้ว่า ทองคำที่ขึ้นมาเที่ยวนี้นี่ก็คือขึ้นมาในระยะห้าปีที่ผ่านมานี้จากวิกฤตการณ์
ค่ะอาจารย์
ที่เรียกว่าเป็น Hamburger Crisis ของอเมริกา
ค่ะ
เงินทุนก็ไหลออกจากตลาดทุนคือตลาดหุ้นนี่เป็นเครื่องชี้ภาวะเศรษฐกิจนะ
อืม ค่ะ
ว่าเศรษฐกิจดีผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนดี เงินทุนก็เข้ามาในตลาดทุนราคาหุ้นเพิ่มพุ่งขึ้นแต่ในทางตรงข้ามเนี่ยเศรษฐกิจไม่ดีเงินออกไหลออกจากตลาดทุนแล้วก็ไปตลาด commodities อื่นๆรวมทั้งตลาดค้าทองคำก็ส่งผลให้เรื่องราคาทองคำในช่วงห้าปีที่ผ่านมาเนี่ยเคยอยู่สักประมาณสักห้าร้อยเหรียญ
อืม ค่ะ
พยายามพรวดผ่านพันเหรียญแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยวิดวิดจาก
อืม
สองพัน เหรียญนะฮะขึ้นไป
ค่ะ
หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญในปลายปี สองพันสิบ นะฮะหลังจากนั้นก็ร่วงลงมาแล้วก็มาแกว่งตัวอยู่ในกรอบ
อืม
หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญข้างล่างกรอบข้างบน หนึ่งพันแปดร้อย เหรียญเนี่ยเป็นเวลาประมาณปีเศษ
อืม
ท่ามกลาง ข่าวคราวที่เป็นในเชิงลบของ
ค่ะ
ทางด้านภูมิภาคยุโรปแต่ก็แปลกอย่างว่าตลาดหุ้นของ ครับการทะยานขึ้นอย่างต่อเนื่องเวลานี้ทำสถิติเรียกว่า all time high ก็คือทำจุดสูงใหม่เป็นประวัติการขึ้นมาใกล้ๆระดับ
ค่ะ
หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะฮะเวลานี้แสดงว่า
อืม
เม็ดเงินเนี่ยมันมีย้ายสถานที่อยู่แล้ว
ค่ะ
ก็คือมีการขายทำกำไรในตลาดพวกโภคภัณฑ์อย่างทองคำเนี่ยเงินส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือไหลกลับเข้ามาในตลาดทุน
อืม ค่ะ
ตลาดทุนบ้านเราก็ได้อานิสงส์ในแง่นี้นะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของ หุ้นบ้านเราก็คงจะพลายฟ้าปลายฝนลักษณะนี้แต่ว่าถ้าไปดูตลาดหุ้นทั่วโลกคุณมะเหมี่ยวครับ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะในระยะนี้
ก็ดูว่าเอเชียวันนี้ก็คือ มันจะไม่แยกไม่แยะพูดง่ายๆนะครับเห็นทองลงตกใจครับทองตก
ค่ะ โอ้ก็แดงกันไปตามๆกันเหมือนกันนะคะวันนี้
หุ้นตกบ้างอย่างห่างเสงเนี่ยติดลบไปสามร้อยกว่าจุดนะฮะในวันนี้แล้วก็ตลาดหุ้นอื่นใน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างภาคเอเชียในบวกลบสลับกันไปนะครับแต่ว่าที่แบบค่อนข้างที่จะ
อืม
overreact ที่สุดนี้ก็ฮั่งเส็งแต่ฮั่งเส็งนี่ก็ไปอ้างกันในเรื่องว่าเป็น
ค่ะ
เศรษฐกิจข้อมูลของ จีนที่ออกมาเออดูไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่
เมืองจีนค่ะ ค่ะ
แต่จริงๆแล้วของจีนเขาลงไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าฮ่องกงเนี่ยบอกรับ
อืม
side effect โอ้โหโดนด้วยโดน
<laughs> นำไปก่อนเขาเลยนะคะอย่างนี้อาจารย์คะเปิดมาในบ้านเรานี่จะเป็นยังไงคะ
หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ครับ ครับ ครับที่ทางของตลาดหุ้นไทยเปิดมาผมว่าวันนี้ตลาดหุ้นเอเชียลงหนักนะฮะก็คือตกใจเรื่องทองคำพรุ่งนี้คงฟื้น
ค่ะ อืมอ่า
ของเราเปิดมาวันพุธนี่คงอยากพลอยไปรับอานิสงส์ในทางบวกพอดี
อ๋อค่ะ
ของเราได้แกว่งตัวในลักษณะที่ว่าลงไปช่วงที่ผ่านมาเนี่ยยืนเหนือระดับแนวรับเขตประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบห้า ได้ฟื้นนะครับแล้วก็ฟื้นมา
อืม ค่ะ
เหนือระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จากยี่สิบห้าจุดนะครับก็จะมีกรอบแนวรับในช่วงนี้บริเวณตัวเลขที่เห็นเนี่ยนะครับ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยสิบสาม แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อยหก นะเอาเอาไปว่าแถว หนึ่งพันห้าร้อยสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อย โดยประมาณเป็นแนวรับในขณะที่กรอบแนวต้านมีแนวต้าน
ค่ะ
downtrend นะครับอยู่แถวประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับก็คือตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ ถึง หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
อืม
หน้าตาแบบนี้เรียกว่าเป็น W shape แล้วก็ส่วนที่สำคัญอีกประการหนึ่งนี่ก็คือเรียกได้ว่าเกิด
ค่ะ
bullish divergence ในเครื่องมือ
ค่ะ
อาร์ เอส ไอ โดยทั่วไปมักจะเป็นการบอกเตือนว่าจะ กลับในทิศทางที่เป็นขาขึ้น
อ๋อ
หลังสงกรานต์มีโอกาสลุ้นในทางขึ้นมากกว่านะฮะ
ค่ะ ถ้ามันเป็น W จริงๆนะคะตัวเอ่อขาที่มันจะขึ้นนี่มันก็ยังมีโอกาสไปได้อีกเยอะนะ
ครับ ครับ ก็ ในช่วงที่ผ่านมาในตลาด ที ไอ พี ที่เล่าฟังบ่อยๆคืออินโดนีเซียฟิลิปปินส์เนี่ยเพื่อนบ้านเราเม็ดเงินก้อนเดียวกันก็มาเขา
ค่ะ
new high ไปหมดแล้วทั้งหลังตลาดของเราก็ยังมีความหวังว่าน่าจะขึ้นไปทำ
อ่า ค่ะ อ่า
new high กับเขาได้บ้างนี่แบบแบบว่าก็ว่าสงกรานต์นี้โชคดีข้อหนึ่งฮะ
ค่ะ ค่ะ ยังไงคะ
วันนี้ทองร่วง
อืม
หุ้นต่างประเทศตกเราหยุดครับ
ค่ะ ค่ะ
ได้หายใจแล้วก็พักผ่อนเที่ยวกันให้สนุก
อ่า นะคะ ก็ร่มเย็นกันไปนะคะสำหรับการลงทุน แต่ว่าอย่างไรก็ตามแต่นะคะทิศทางได้ฝากกันไว้แล้วนะคะ ก่อนที่จะมีการเปิดทำการใหม่อีกทีนะคะ ในวันพุธที่ สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ แต่ว่าเรื่องของการลงทุนนะคะ นอกเหนือจากหุ้นนะคะ ที่ประกอบทิศทางกันไปแล้วช่วงหน้านะคะ อย่างที่ได้เรียนไปค่ะ ทางด้านของคุณหมอกฤษรัตน์รออยู่นะคะ สายตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวพักกันสักครู่เดียวค่ะ
ภาษา ที่สุดแห่งเทคโนโลยี กับบริการที่ดีที่สุดจากการบินไทย สัมผัสประสบการณ์เหนือระดับในทุกเที่ยวบิน ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล การบินไทยรักคุณเท่าฟ้า
สิ่งที่นักลงทุนจะต้องขาดไม่ได้เลยก็คือการไม่ประมาทในการลงทุน สิ่งที่ควรจะรู้ก็คือการมีวินัยในการลงทุนที่ดี ถ้าท่านมีวินัยในการลงทุนที่ดี ท่านก็จะสามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องครับ
เอ็ม ที เอส Gold แม่ทองสุข ผู้นำการลงทุนทองคำอย่างครบวงจร ศูนย์ สอง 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 หก สอง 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 หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ที เอส โกลด์ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช
ผมทำธุรกิจหนังสือมาค่อนชีวิต สิ่งที่ภาคภูมิใจที่สุดก็คือธุรกิจของเราได้ช่วยสร้างโอกาสและเพิ่มพูนปัญญาให้กับคนในสังคม โดยเฉพาะคนที่มีโอกาสน้อย มีเวลาน้อย ได้อ่านหนังสือดีๆมีคุณภาพในราคาที่ไม่แพงนัก สามารถเป็นเจ้าของได้โดยง่าย เพราะไพลินมีจุดจำหน่ายหนังสือที่เน้นเข้าหาลูกค้าได้อย่างทั่วถึงและครอบคลุม มาร่วมกันสร้างรอยยิ้มและความสุขของสังคมไทยด้วยการอ่านหนังสือกันครับ
บริษัทไพลินบุ๊กเน็ตจำกัดมหาชน ไพลิน อ่านง่าย
จาก
ใกล้คุณ
นะคะคุณผู้ชมคะกลับมาสู่รู้ก่อนรวยกว่านะคะในช่วง Go Today นี้นะคะซึ่งเราก็จะไปพูดคุยกันค่ะกับทางด้านของคุณหมอกฤษรัตน์จาก เอ็ม ที เอส แม่ทองสุขนั่นเองนะคะทิศทางของราคาทองในตอนนี้หลายๆคนเอ๊ะตกใจนะคะว่าวันหยุดแบบนี้จะมีผู้เชี่ยวชาญให้คำแนะนำหรือเปล่านะคะคุณหมอสายตรงมาจากประเทศญี่ปุ่นนะคะพักผ่อนอยู่ที่นั่นนะคะเราไปพูดคุยกับคุณหมอกันเลยนะคะเชิญค่ะคุณหมอค่ะ
ครับ อืม
สวัสดีครับท่านผู้ชม เอ็ม ที เอส Gold ใครวิเคราะห์สภาพตลาดทองคำในวันนี้ หลังจากที่ตลาดในคืนวันศุกร์ตกอย่างรุนแรง
ค่ะ
สาเหตุสำคัญครับเนื่องจากการที่กังวลว่าไซปรัสจะขายทองคำสำรองออกมา
อืม
เนื่องจากการที่ยังมีปัญหาภาคการเงิน แล้วก็ มีข่าวว่าจะขายทองเพื่อที่จะนำเงินมาใช้เรื่องภาวะการขาดดุลต่างๆประเด็นที่สองก็เป็นเรื่องของการกังวลที่สหรัฐอเมริกาจะหยุดมาตรการ
ค่ะ
คิว อี เร็วกว่าที่กำหนด
อืม
ซึ่งการที่มีแรงเทขายในตลาดทองคำในคืนวันศุกร์ในตลาดโคเม็ก
ค่ะ
ราคาค่อยๆหลุดระดับ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เหรียญครับ ตกลงมาเยอะเหลือเกินในคืนวันศุกร์นะครับ
อืม ค่ะ
กว่า แปดสิบ เหรียญ ในภาพรวมๆก็ต้องย้ำกับท่านผู้ชมว่า เอ็ม ที เอส Gold วิเคราะห์มาก่อนหน้านี้มานานแล้วว่าราคาทองคำเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ
ค่ะ
ซึ่งให้นักลงทุนปฏิบัติตามคำแนะนำของ เอ็ม ที เอส Gold ก็คาดหวังว่าจะได้กำไร หรืออย่างน้อยที่สุดคือไม่ขาดทุน
อืม
ในภาพแนวโน้มของราคาทองคำทั้งปัจจัยทางพื้นฐานต้องยอมรับว่าตอนนี้กดดันราคาทองคำประเด็นที่เกิดแรงเทขายอย่างรุนแรงเราเรียกว่าเป็น stop selling คำว่า stop selling ก็คือการที่ราคาหลุดแนวรับสำคัญอยู่สองแนว ที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบ และ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญครับ คือสองแนวนี้หรือแนวรับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญเป็นแนวจิตวิทยาที่สำคัญ พอหลุดก็เลยลูดลงมาแล้วก็มาปิดตลาดในอิเล็กทรอนิกส์ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบ โดยประมาณนะครับ
อืมค่ะ
ในระยะสั้นๆคาดว่าราคาทองมีแนวต้านด้านบนที่ระดับ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญครับ อย่างไรก็ดี เอ็ม ที เอส Gold ก็ยังย้ำว่า ราคาทองคำเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ ฉะนั้นการเข้าช้อนซื้อนักลงทุนต้องเป็นการเก็งกำไรสั้นๆ เพื่อไปขายบริเวณ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญ หรือถ้าราคาหลุดตกลงมาก็ทำสต็อปออกไปนะครับ แต่ยังไงก็ตามสิ่งที่อยากจะย้ำก็คือการเปิดสถานะ short ก่อนที่จะขาย แล้วก็คิดทำกำไรในทิศทางขาลงครับ เนื่องจากตลาดเป็นแนวโน้มขาลง และคาดหวังว่าจะได้กำไร ในตลาด Gold Future ท่านสามารถทำ short ได้ ในตลาดทองคำแท่งหลายท่านมีทองคำแล้วไม่ยอมขาย ตั้งแต่ระดับ สองหมื่นหกพัน สองหมื่นห้าพัน สองหมื่นสี่พัน
อืม
สองหมื่นสองพัน แล้วตอนนี้ ดูท่าทางเกือบจะหลุด สองหมื่น แล้วนะครับ
ค่ะ
เหลืออีกเพียงประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น
อืม
โอกาสที่จะหลุด สองหมื่น ตอนนี้ก็ดูค่อนข้างสูงครับ เนื่องจากแนวโน้มยังเป็นขาลง ฉะนั้นสิ่งที่ เอ็ม ที เอส Gold ย้ำก็คือว่าให้ทำกำไรแนวโน้มขาลงและแนวโน้มยังเป็นขาลงนะครับ สวัสดีครับ
แหมนะคะก็ฝากเอาไว้นะคะถึงแม้ว่าจะเดินทางตัวไม่อยู่นะคะที่รายการแต่ก็ติดตามใช่นะคะว่าแหมการเคลื่อนไหวของราคาทองนี่มันต้อง
ครับ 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 เสียงยังมา <laughs> ครับ ครับ อืม
ดูนะคะเรียลไทม์กันมากยิ่งขึ้น
ใช่ครับแล้วก็คุณหมอยังย้ำอยู่เหมือนเดิมเหมือนตั้งแต่ตอนอยู่แถวพันเจ็ดช่วงเดือนอ่า
ค่ะ
เดือนมกราคมที่ผ่านมาว่าให้เล่นขาลง
มกราคมค่ะ อ่า
ทองเนี่ยไม่จำเป็นว่าช้อนซื้อตกมาช้อนซื้อแล้วเนี่ยกำไรอย่างเดียวถ้ามันเป็นขาลงก็ต้องอีขาลงครับคุณน้องเดี่ยวครับ
ค่ะ อ่านะคะก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์กันไปนะคะคุณหมอย้ำแล้วว่าตอนนี้เป็นทิศทางขาลงนะคะแต่ว่ามีโอกาสอยู่เสมอค่ะส่วนในช่วงหน้านะคะเดี๋ยวเรากลับมาเลือกหุ้นกันนะคะในช่วงของ
ครับ ใช่ครับ
Stock Pick แล้วก็ How to Trade นะคะจะมีอะไรมาฝากกันนั้นสักครู่เดียวค่ะ
ไทยกิฟต์คาร์ดทางเลือกใหม่ของการให้ของขวัญในโอกาสพิเศษ มอบของขวัญล้ำค่าด้วยการมอบบัตรของขวัญของการบินไทยเพื่อใช้แทนเงินสด เพื่อซื้อบัตรโดยสารการบินไทยได้ทุกเส้นทางทั่วโลกที่สำนักงานขายของการบินไทยทั่วประเทศไทย เพื่อใช้ชำระค่าน้ำหนักสัมภาระส่วนเกินที่สำนักงานขายการบินไทยที่สนามบินทั่วประเทศ และใช้ชำระค่าที่พักทัวร์เอื้องหลวงโดยติดต่อที่สำนักงานขายหลานหลวงเท่านั้น โดยบัตรนี้เลือกซื้อสามมูลค่าคือ ห้าร้อย บาท หนึ่งพัน บาท และ ห้าพัน บาท โดยการบินไทยมอบสิทธิประโยชน์ให้กับลูกค้า โดยเมื่อซื้อบัตรไทยกิฟต์คาร์ดจะได้รับโบนัส My Royal Orchid Plus ทันที หาซื้อได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนี้ที่สำนักงานขายการบินไทยทั่วประเทศ
เอาละค่ะกลับเข้ามาในช่วงนี้นะคะ มาพูดคุยกับอาจารย์ณัฐวุฒิกันต่อเลยดีกว่านะคะ
ครับครับ
เกี่ยวกับประเด็นนะคะที่เลือกมาสำหรับในวันนี้นะคะ มีอะไรมาแนะนำผู้ลงทุนกันบ้างคะ
ครับ แม้ว่าวันนี้จะเป็นวันหยุดนะฮะพักผ่อนเป็นวันมหาวันนะครับแต่เตรียมตัวไว้ก่อนที่จะมาถึงวันที่สิบเจ็ดนะอีกไม่กี่วันเนี่ยหุ้นที่น่าสนใจวันนี้เอาหุ้นที่มีอนาคตดีเมื่อราคาตกลงมาถึงเป้าหมายที่เรียกว่าเป็น
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
bottom line
ค่ะ
ความเสี่ยงขาลงต่ำแต่
อืม
โอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นไปเนี่ยมีมาก
ค่ะ
ก็ได้เป็นสเปคที่แบบในฝันของผู้ลงทุนคุณเหมียว
อ๋อใช่สิ คะซื้ออ่าต่ำๆด้วย
low risk อ่า low risk high return
อ๋อค่ะ
คือความเสี่ยงต่ำผลตอบแทนคาดว่าจะดีหุ้นตัวนี้เป็นธุรกิจที่ทำเกี่ยวข้องกับยางพารานะครับก็คือตัวศรีตรังแอโกรชื่อย่อในตลาดนะครับว่า
ค่ะ อืมค่ะ
เอส ที เอ ที่ผ่านมานั้นประมาณทั้งสองปีราคายางพารา
ค่ะ
เป็นช่วงที่ตกต่ำนะครับเนื่องจากว่าทางจีนประเทศผู้นำเข้ารายใหญ่นั้นลด ในส่วนของออเดอร์ที่นำเข้านะ
ค่ะ
แต่ล่าสุดนี้ก็มีข่าวที่เป็นเชิงบวกก็คือมีการจัดกิจกรรมลงนามในสัญญากันในทางใต้โน่นนะครับเพราะว่าเป็นแหล่งต้นตอของยางพาราเนี่ยนะครับก็ปรากฏว่า ผู้ลงนามนี่ก็คือจีนนะฮะแผ่นดินใหญ่แล้วก็จีนไต้หวันมาลงนามสัญญาซื้อยางจากทางการของไทยเนี่ยแปดแสนตัน
ค่ะ ค่ะ
แต่แสนตันนี้ก็คาดการณ์ว่าเนื่องจากตัว เอส ที เอ หรือว่าศรีตรังแอโกรเนี่ย เป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุด
อืม
ในบ้านเรานะครับก็น่าจะได้ไม่น้อยกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในนี้ก็คือควรจะได้ไปไม่ต่ำกว่า สองแสนตัน
อืม
ในบรรดาที่มีการทำสัญญากัน แปดแสนตันนี้นะครับซึ่งตรงนี้ก็ส่งผลให้ระดับราคายางพาราเนี่ยมีการกระเตื้องขึ้นจากที่ร่วงลงมาต่ำกว่า
ค่ะค่ะ
แปดสิบ บาทต่อกิโลนี่ก็ขยับขึ้นมาเหนือ แปดสิบ บาทต่อกิโล แล้วก็มีข่าวในเชิงบวกอยู่สองสามเรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือทางด้าน
ค่ะ
ยาง ที่มีชื่อเสียงเลยนะครับคือยางรถยนต์กู๊ดเยียร์นั้นจะมา
อืม
ก่อตั้งโรงงานในไทยนะครับ
ค่ะ
ขนาดกำลังผลิตเยอะเหมือนกันนะฮะแล้วก็ทางจีนเองกำลังมีการตั้ง รถยนต์แห่งชาติ
ค่ะ
เมืองไทยเรานี่ก็ทางเคซีพี
อืม
ว่าจะมีเอารถยนต์รถพวกมอเตอร์ไซค์ยี่ห้ออะไรนะชิงเต่าอะไรเงี้ยนะครับมาทำตลาดในเมืองไทยด้วย
ค่ะ อ่า
ถ้าไปดูในส่วนของธุรกิจก็จะพบว่า ในส่วนของยางพารานั้นน่าจะถึง bottom line ไปตั้งแต่ช่วงไตรมาสสามของปีที่ผ่านมาแล้วก็อยู่ในทิศทางของการฟื้นตัวในช่วงนี้ที่คาดการณ์กันว่าตัว
อืม ค่ะ ค่ะ
เอส ที เอ เนี่ยนะครับน่าจะมีโอกาสที่จะฟื้นกลับมาแล้วก็มามีกำไรนะครับในขณะที่ราคาหุ้นเวลานี้เรียกได้ว่าอยู่ในเขตที่เรียกว่าเป็น
อืม ค่ะ
bottom line ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในชาร์ต
ค่ะ
bottom line ที่ว่านี่ตัวเลขอยู่แถวสิบสี่ สิบห้าบาท
อ่า
ราคาล่าสุดอยู่ในกระดานแบบว่าละสิบห้าบาทเศษ ในขณะที่มีแนวต้าน
ค่ะ
downtrend อยู่แถวสิบหกถ้าเพียงเราแถวสิบหกได้มีโอกาสที่จะเหวี่ยงกลับไปบริเวณประมาณสักยี่สิบบาทนะฮะ
ค่ะ อืม
หรือแนวต้านไกลๆหน่อยหนึ่งเนี่ยประมาณสักยี่สิบห้าบาท
ค่ะ
พูดง่ายว่า ถ้าคุณเข้าแถวสิบห้าบาทเนี่ยความเสี่ยงที่จะลงไปในอย่างมากคือสิบสี่ ไม่น่าต่ำกว่านี้คือบาทเดียวทางลง
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าในทางขึ้นขึ้นไปยี่สิบบาทเนี่ยนะครับคุณมีช่วงที่จะได้เนี่ยห้าบาทต่อหุ้น
โอ้โหค่ะ ค่ะ
ถ้าไปยี่สิบห้าบาทคุณมีช่วงที่จะได้สิบบาทต่อหุ้น
อืม
ความเสี่ยงต่ำในขณะที่ผลตอบแทนดีนะครับนี่ก็เป็นทิศทางของหุ้น
ค่ะ โอ้โห
เอส ที เอยางพาราครับ
ค่ะ อ่านะคะ ก็ต้องตรวจสอบกันด้วยนะคะสำหรับเรื่องราวของทิศทางอุตสาหกรรมยางนะคะที่สำนักงานได้เกิดไปนะคะ
ใช่ครับ
แต่ว่าราคาในตอนนี้นะคะ ที่บอกว่าเคลื่อนไหวอยู่ สิบสี่ สิบห้า บาท ก็น่าจะเหมาะสมนะคะ ในการที่เข้าไป
ใช่ครับ
เพราะว่าแกลบนะคะยังคงมีเยอะเลยค่ะมาถึงในช่วง
ครับ
How to Trade นะคะ คุณผู้ชมค่ะ วันนี้คุณหมอกฤษรัตน์ก็จะมาแนะนำค่ะ การปรับพอร์ตตามแนวโน้มเพื่อทำกำไรมีโอกาสยังไงนะคะแหมพอพูดถึงทำกำไรในช่วงนี้แหมชอบเหลือเกินนะคะ มีโอกาสยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ How to Trade by เอ็ม ที เอส Go วันนี้เป็นตอนต่อเนื่องในเรื่องของการบริหารพอร์ตสมดุลที่เราพูดไปแล้วสองตอนนะครับ เรื่องของการบริหารพอร์ตสมดุลในสภาวะตลาดที่เป็นขาลง อันนี้มีความสำคัญอย่างยิ่งครับและคนไทยไม่ค่อยคุ้น เพราะคนไทยโดยส่วนใหญ่ ชอบการซื้อก่อนขายทีหลัง แต่สิ่งที่ เอ็ม ที เอส Go ย้ำเน้นกับนักลงทุนเสมอครับว่าการลงทุนในโลกยุคปัจจุบันนั้นไม่จำเป็นแล้วครับที่จะเป็นการขึ้นอย่างเดียว ท่านจะเห็นไหมครับว่าความผันผวนของตลาดมีอย่างสูงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตลาดทองคำครับฉะนั้นถ้าเราสามารถปรับสภาพตัวเองได้ตามทิศทางของตลาดที่เราเรียกว่าปรับพอร์ตให้สมดุลแล้วท่านก็จะเป็นผู้ชนะอยู่เสมอในการลงทุน คราวนี้ในการลงทุนทองคำหลังจากที่เราพูดสองตอนมาแล้วว่าปรับพอร์ตให้สมดุล ตอนที่หนึ่งดูเรื่องของการปรับตามแนวโน้มของตลาด ตอนที่สองดูเรื่องของการทำ stop loss วันนี้เป็นตอนที่สามเราพูดถึงเรื่องของการไปตามแนวโน้มเพื่อทำกำไรครับ แน่นอนทุกคนไม่ได้อยากดูว่าทองตกหรือทองขึ้น ทุกคนอยากจะทำกำไรจากการที่มันไปในทิศทางนั้น ทำอย่างไรที่จะทราบได้ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร เราพูดไปแล้วนะครับว่า เอ็ม ที เอส Gold มีมอบ เอ็ม ที เอส Smart Technique ครับ เอ็ม ที เอส Smart Technique ก็เป็นเครื่องมือในการวิเคราะห์การลงทุนที่จะทำให้ท่านทราบว่าณขณะนี้แนวโน้มเป็นทิศทางขาขึ้นหรือขาลงใช่ไหมครับ พอเราทราบว่าแนวโน้มเป็นทิศทางขาขึ้นหรือขาลงแล้ว สิ่งที่นักลงทุนจะต้องกระทำและทำก็คือการที่จะลงทุนไปในแนวโน้มอย่างนั้น ที่เราเรียกว่าอย่าพายเรือทวนน้ำในศัพท์ของคนไทยนั่นเองนะครับ ฉะนั้นถ้าเราสามารถทำกำไรในแนวโน้มขาลงได้ เราก็จะสามารถอยู่ได้ในทุกตลาดครับ เพราะแนวโน้มขาลงบางครั้งหลายหลายครั้งทีเดียวการลงลงได้อย่างรวดเร็ว การทำกำไรในแนวโน้มขาลงกลับทำกำไรได้ดีกว่าแนวโน้มขาขึ้นด้วยซ้ำครับ การทำกำไรในแนวโน้มขาลงทำอย่างไร ก็คือการที่ถ้าเป็น Gold Future เราทำ Short Position เราเรียกว่าขายก่อน และก็มาซื้อทีหลังในวันหลัง เขาเรียกว่าปิดสถานะ คือขายแล้วมาปิดสถานะโดยการซื้อปิดสถานะ short ถ้าเป็นทองคำแท่งการทำกำไรก็คือเอาทองคำแท่งมาขาย แล้วก็ซื้อกลับเมื่อราคาอ่อนตัว ฉะนั้นการ follow trend หรือการทำกำไรในตามเทรนด์นั้นในที่สุดครับต้องมีสองปัจจัยก็คือมีเครื่องมือที่ช่วยให้ท่านรู้ว่าแนวโน้มเป็นอย่างไร แนวรับแนวต้านเป็นอย่างไร เพื่อหาจุดเปิดสถานะ short แล้วปิดทำกำไรนั่นเองนะครับ ฉะนั้นวันนี้ก็คืออย่าลืมทำกำไรตามแนวโน้มขาลงครับ
ค่ะขอบคุณคุณหมอกิตรัตน์ด้วยนะคะอ่าฝากไว้สำหรับกิจกรรมด้วยนะคะแต่คุณค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็มีกิจกรรมของผมบริษัทหลักทรัพย์ที่ปรึกษาการลงทุนต้นธารคอร์ปอเรชั่นนะครับหุ้นเด่นไตรมาสสองนะครับ
ค่ะ
ที่บอกกันว่าหลังสงกรานต์มาเนี่ยเงินทุนออกจากทองคำไหลมาหุ้นไหมแล้วก็หุ้นจะขึ้น
อืม
เพราะเราจะขึ้นตามตลาด ที ไอ พี ไหมที่ผมคัดหุ้นเด่นๆเนี่ยมาห้าหลักทรัพย์หนึ่งก็คือเป็นหุ้นเก็งกำไรระยะสั้นมองแบบไวๆเลยหลักสักเดือนนึงไม่เกินสามเดือน
ค่ะ ค่ะ
สองก็คือเป็นหุ้นแบบดีๆแล้วก็อยู่ยาวไปสักถึงสิ้นปีหรือว่าปีหนึ่งเรื่องที่สามก็คือเป็นหุ้นแบบประเภทที่เรียกได้ว่าหุ้นม้ามืดนะคุณน้องเหมียวตัวนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อว่าจะมา
ค่ะ
งานมีในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด เมษายน แต่ว่า จะมี ตัวหนังสือคู่มือตลาดหุ้นไทยไตรมาสสอง ให้กับสำหรับท่านที่เข้ามางานนี้ด้วยนะครับตัวคู่มือตลาดหุ้นไทยไตรมาสสองนั้นไม่มีวางขายตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับก็จะ
ค่ะ
สำหรับท่านที่โทรสั่งจองซื้อความจริงเนี่ยพร้อมที่จะเผยแพร่ท่านโทรไปตอนนี้ก็ได้เลยนะแต่ว่าจะส่งเป็นทางอีเมลให้ก่อนส่วนตัวหนังสือที่เป็นรูปเล่มก็
อ๋อค่ะ ค่ะ รับในงาน
ปลายปลายเดือนนี้นะครับเบอร์โทรตามนี้นะครับ
อ๋อ
ศูนย์ แปด เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ เก้า เจ็ด เก้า พนักงานของเราตอนนี้ไปฉลองสงกรานต์อยู่ที่ไหนรับได้ตลอดนะครับโทรไปได้เลยครับ
ค่ะ อ่าเลยค่ะก็ติดตามกันนะคะอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะส่วนคุณผู้ชมนะคะที่อยากจะติดตามเรื่องราวของรายการเข้าไปติชมด้วยนะคะและก็สอบถามปัญหาเกี่ยวกับการลงทุนได้เข้าไปใน เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ริชอินเวสเตอร์ หรือใช้คำว่ารู้ก่อนรวยกว่าก็ได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณด้วยค่ะสำหรับวันนี้สำหรับบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนผู้สนับสนุนหลักของรายการนะคะและ พบกับรายการรู้ก่อนรวยกว่าได้ใหม่นะคะวันนี้อาจารย์ณัฐวุฒิ
รู้ก่อนรวยกว่า
ดิฉันธิดาพร้อมทีมงานขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไปไปเล่นสงกรานต์กันต่อ
ไปเล่นสงกรานต์กันต่อค่ะสวัสดีวันสงกรานต์ค่ะ